บิเธอร์บิเยฟเจ็บ ไฟต์บังคับเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด แผนการชกระหว่างแชมป์โลก WBC WBO และ IBF รุ่นไลท์เฮฟวีเวท อาร์เธอร์ บิเธอร์บิเยฟ กับทางแอนโทนี ยาร์ด ผู้ท้าชิงแชมป์โลก WBO รุ่นไลท์เฮฟวีเวทไฟต์บังคับ ที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะชกกันในปลายเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ต้องเลื่อนออกไปเป็นช่วงต้นปีหน้าแล้ว โดยมีข่าวว่าทางอาร์เธอร์ บิเธอร์บิเยฟได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่มีการเปิดเผยว่าบาดเจ็บอะไรทำให้ไม่สามารถชกได้ในปีนี้ IFL TV ได้รายงานว่า ทางฝั่งแอนโทนี ยาร์ดมีแผนที่จะขึ้นชกในเดือนพฤศจิกายน แทนที่ไฟต์ของอาร์เธอร์ บิเธอร์บิเยฟ ซึ่งทางต้นสังกัด ควีนเบอรี่โปรโมชั่นได้วางแผนให้ไฟต์เกิดขึ้นที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษนั่นเอง